ทุกคนครับวันนี้ก็เป็นวันที่ผมมาสอนฟอนต์นะ ผมก็เพิ่งสอนจบไปหมาดๆเลยนะครับ กับคอร์สฟอนต์เรียนกัน สี่ วันเต็มๆด้วยกันนะครับ ได้เรียนรู้วิธีการทำฟอนต์ในแบบต่างๆนะครับ ที่ผมได้เรียนรู้มาตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา ได้ส่งต่อความรู้เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่าครับว่านักเรียนคนล่าสุดของผมเมื่อเรียนกับผมไปแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อหมิวค่ะ ปัจจุบันทำ ฟอนต์ออนไลน์ขายเป็นกลุ่มลูกค้าต่างประเทศ มีแบบประมาณ แปดร้อย ฟอนต์แล้ว แต่ว่า ตอนนี้กำลังแบบว่าสนใจตลาดฟอนต์ในในไทยก็เลยมาเรียนกับอาจารย์ เพราะว่าอาจารย์มีประสบการณ์ในตลาดไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะเป็นแบบการจัดตัวหนังสือภาษาไทย ยังไม่รู้วิธีจัดใช่เลยเรื่องมาเรียนกับครูชาลี ที่ตลาดฟอนต์ต่างประเทศที่ขายมา เอ่อคิดว่ามัน ง่ายง่ายกว่าของไทย เพราะว่าเหมือนต่างประเทศมันเป็นเว็บแบบสำหรับที่เขามีลูกค้าที่มาซื้ออยู่แล้ว เหมือนเราไม่ต้องทำการตลาดเองก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดมาฟอนต์ไทยอย่างเงี้ยคิดว่าน่าจะต้องทำการตลาดเองสร้างแบรนด์เอง ก็เลยแบบเออเลือกมาเรียนกับอาจารย์ดีกว่า ได้เรียนรู้เรื่องลิขสิทธิ์ การหารายได้ของคนขายฟอนต์ แล้วก็รู้ว่ากลุ่มลูกค้าน่าจะแบบเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ แล้วก็ข้อมูล insight ที่แบบเราคิดไม่ถึงอะไรอย่างงี้ อาจารย์ผู้สอนสอนดีเข้าใจง่าย แล้วก็เป็นกันเองเราสามารถถามอะไรก็ได้ เกี่ยวกับฟอนต์อาจารย์รู้หมดเลยในในฟอนต์ไทยอะไรเงี้ยก็มาเรียนได้ ถ้าเกิดใครไม่มีพื้นฐานมาก่อนก็เรียนได้ อาจารย์สอนเข้าใจง่ายมาก รวมถึงแบบสอนการตลาดด้วย แล้วก็สอนให้เราทำแบรนด์สร้างฟอนต์ด้วยอย่างเงี้ยในการขายทุกอย่างครบเลย ถ้าใครสนใจก็แนะนำให้มาเรียนที่นี่ค่ะ เพราะว่าแบบเขาก็อาจารย์สอนตั้งแต่ศูนย์เลย แล้วก็แบบเป็นคอร์สส่วนตัวแบบเราอยากเรียนอะไรก็อาจารย์ก็แบบออกแบบให้เฉพาะเราเลย ก็จะเป็นเร็ว สอนตั้งแต่ศูนย์เลย เริ่มต้นสำหรับคนที่ยังไม่เป็นโปรแกรมเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใครสนใจนะก็สามารถติดต่อผมกันเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วเจอกันครับ สวัสดีครับ